สำนักงานคณะกรรมการการข่าวสำนักงานคณะกรรมการเกรม Office of the Election Commission of Thailand ข่าวประชาสัมพันธ์ I Press Release สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเลขที่ข่าว เก้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่เผยแพร่ ลบสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กกต.เพิ่มช่องทางให้ประชาชนมีส่วนรับรู้และเข้าถึงข้อมูลการแนะนำตัวของงอผู้สมัครทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยแก้ไขระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองห้าหกเก้า โดยมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นั้น วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาร่างระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ฉบับที่ พุทธศักราชตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอแล้วเห็นว่าเพื่อให้ประชาชนมีช่องทางในการรับรู้และเข้าถึงข้อมูลการแนะนำตัวของผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเพิ่มเติมจากที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดให้มีการเผยแพร่จึงได้มีมติเห็นชอบให้แก้ไขเพิ่มเติมร่างระเบียบดังกล่าวในส่วนของการแนะนำตัวทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้สมัครแนะนำตัวโดยใช้ข้อความตามเอกสารแนะนำตัวของ ผู้สมัครซึ่งประชาชนอาจเข้าถึงข้อมูลนั้นด้วยก็ได้ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้ส่งระเบียบดังกล่าว ให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วต่อไปอันหนึ่งเพื่อประโยชน์ในการให้ประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและมีส่วนร่วมในการแนะนำตัวผู้สมัครเมื่อพ้นระยะเวลาการรับสมัครแล้วสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการเผยแพร่จำนวนและรายชื่อผู้สมัครทั้งหมด ให้ประชาชนได้รับทราบผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันถัดจากวันพ้นระยะเวลาการรับสมัครด้วยทุนทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิโปร่งใสสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ทุกคำถามมีคำตอบทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจครบทุกเรื่องเลือกตั้งกับไม่พลาดสาระดีๆจากแอปพลิเคชันเที่ยวกับการเลือกตั้ง Smart Vote เพียงต้นหาคำว่ากกต เซตไอที on Google Play หรือดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์กกดร่วมแจ้งเหตุทุจริตกับตาสับปะรดรอบรู้เรื่องพลเมืองดีกับ Civic Education สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 App Store ข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน